ครับผมพี่น้องครับ กราบสวัสดีครับ เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งลอบเมื่อวานครับผมเนาะ ที่ผมล่อไปตัวหนึ่งนะ ว่าสิมีปลาหยังเข้ามาอีกบ่ แต่เบิ่งทรงเห็นมันดิ้น ผมบ่ฮู้ว่าปลาตัวเก่าหรือปลาตัวใหม่นะพี่น้อง ผมล่อไปตัวหนึ่งเมื่อวานครับผม ที่ผมบ่เอาตัวสุดท้ายครับผมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำ เนี่ย มันดิ้นอยู่เด้ละ ว่าหั่นนี่ ปลาตัวเก่าหรือปลาตัวใหม่ซั่นเด้ มีตัวมาเข้าอีกบ่ ได้ยินเสียงอะนะ ตัวเก่าหรือตัวใหม่ สิมีหยังมาเข้าอีกบ่ สิเพิ่มจำนวนขึ้นบ่ น้ำเป็นสีขุ่นๆ พี่น้อง น้ำสีขุ่นๆ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน มืด มีหยังอีกบ่ หนึ่ง หนึ่ง เออ เพิ่มเว้ยพี่น้อง เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มครับผม ถ้ามีคนมากวนก็ได้อยู่ ฝั่งพุ้นคนกวน อุ้ย อุ้ย หนึ่ง จากหนึ่งตัวเป็นกี่ตัว จากหนึ่งตัวเป็นสองตัว โอ้ โอ้ พี่น้อง ได้ผลดีครับผม สูตรนี้ สูตรนี้ได้ผลเกินคาดครับผม สูตรล่อ สูตรล่อ เอาตัวเบิร์ดล่อไปตัวหนึ่ง นั่นน่ะ เห็นไหม มันจะมาเขาเป็นท่านตัว นั่นน่ะ เขาอีหลี ได้ยินเสียงเลย อื้อหือ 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 อ่ะ พี่น้อง อื้อ อื้อ โอ้ แป๊บหนึ่งครับผม อื้อ สองตัวงามๆ นะ สองตัวงามๆ พี่น้อง กับบักหอยมาอีกหยุมหนึ่ง โอ้โห อื้อ อ่ะ โอ้ ปากก็เป็นจังซี่ <laughs> พี่น้อง โอ้ย ปลาพิการ เอ้า เดี๋ยวผมบ่เอานะครับผมนะ สิปล่อยทั้งสองตัวละพี่น้อง บ่เอาละ บ่เอาดีกว่า โอ้ย เจ้าคักว่ะ ได้ปลาพิการ พี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวบ่าวเบลสิให้เบิ่งตัวใหญ่นะครับผม หัวเบี้ยว ตาเบี้ยวไปหน่อยนึงนี่ อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเราปล่อยเขา ไป ไป เจ้าเบิดหน้าที่แล้ว สำเร็จผลอีหลีครับผม พี่น้อง บ่เอาดอก ตัวบ่ใหญ่เฮาก็บ่เอา ไป พี่น้อง โชคดี ครับผม ปล่อยไปแล้วพี่น้องเนาะ